ละครสั้น FC เรื่อง พ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงใจร้าย รักน้องมากกว่าพี่ <coughs> พ่อคะวันนี้เราจะไปเล่นสวนน้ำกันใช่ไหมคะ ใช่สิลูก คุณมาเล่นสวนน้ำกับเราไหมโอเค พ่อครับผมไปด้วย นี่ ฉันไม่ได้ใช้ให้แกไปเล่นสวนน้ำด้วยนะรีบไปเปลี่ยนชุด อยู่บ้านเลยไป ฉันไม่อยากให้ ฉันไม่ให้แกไปเล่นสวนน้ำด้วยหรอก ก็ได้ครับ อะไรนะ ก็ได้ครับ โอ้ทำไมพ่อ ไม่ให้ฉันไปเล่นสวนน้ำด้วยอ่ะ สวนน้ำเปิดใหม่อยู่ใกล้ๆบ้านเองอ่ะ โอ้ยใจร้ายจังเลยอ่ะ อดไปเล่นเลย ไปอยู่ที่บ้านก็ได้อ่ะ พ่อ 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 รักน้องมากกว่าฉันน่ะเหรอ ฉันจะทำให้แก ไม่มีใครรักให้ได้คุณรู้บ้าเอ้ย ป้าคุณ เดี๋ยวเราไปเล่นสระว่ายน้ำกัน คุณสระว่ายน้ำที่ไหนสวนน้ำ เออเออสวนน้ำนั่นแหละ ไปไปเล่นกัน สวนน้ำเปิดที่ไหนอะคุณ เออรอแป๊บนึงนะ ตาไปคุณไปคุณ นั่นไงตรงนั้นไงสาวสวนน้ำเปิดใหม่ จริงด้วยอ่ะคุณ โอ้ยที่มีแบบเขาไม่ให้จอดตรงนี้แล้วจอดตรงไหนล่ะจอดตรงไหนจอดไหน จอดตรงนี้ อ่ะตรงนี้เหรอ บ้าคน จอดตรงไหน เออก็แค่นี้เอง ไปกันไป ไปคุณไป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  เออแล้วไหนทางเข้าสวนน้ำล่ะคุณ มันอยู่ทางนี้เดี๋ยว ต้องเดินวนนะคุณ เร็ว ไป แล้วคนเราถึงสระว่ายน้ำกันแล้วไป คนเดินได้ทำไมจะเดินไม่ได้ นี่ขึ้นบันไดตรงนี้ไปก็เดินได้แหละ ว้าวสนุกจังเลย พ่อคะสนุกมากๆเลยไหนพ่อบอกแล้วถ้าลูกไม่เริ่มถ้าลูกไม่อยากมาเล่นแต่แรก สนุกจะตาย ไปคุณไปเล่นกันโอ้โอ้ สนุกลูกไปเล่นบาบอลกันพ่อไหม พ่อคะไม่อยากเล่นบาบอลนะโอเคโอเค อ่ะเดินเดินไปเดินไป เดินลอดได้ด้วยอ่ะคนทำไมมันจะเดินลอดไม่ได้ล่ะคนเป็นบ้าไง อ่ะป้าไม่ได้เป็นบ้าโอ้ชุบ ไปลูกไป นี่คุณกับลูกมาเร็วตามผมมาเดี๋ยวไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่กัน อันนี้เหรอคนเปล่าไม่ใช่อันนี้สไลเดอร์อุโมงค์อ่ะ อ๋อ อ้าวลูกไปขึ้นบันไดมาละอีกตัวบ้าเอ้ย พ่ออยู่นี่แล้วไปไหน ไปไหน คนไหนลูกล่ะ เอ้ยลูกอยู่ไหนอ๋อนั่นไง มาเร็วลูกขึ้นไปเล่นสไลเดอร์อุโมงค์กัน เย่เย่ ระวังตกนะ ตกอ้าวนั่นไงว่าแล้วตกแล้วโอ้ย จะบ้าตาย อะไรคุณ ฉันว่าลูกแหละฉันว่าลูกคุณอะไรจะบ้าตายโอ้ยลงอะไรอ้าว ผมก็หล่นเหมือนกันนะคุณเอ้ย คุณอะไรก็จะบ้าตายไปด้วย คุณก็จะบ้าตายไปด้วยไง ไปไปไป รีบขึ้นมาสี่สองตัวนี้ ลูกอย่าไปยืนตรงนั้นอีกนะเดี๋ยวตกบันได ได้ค่ะพ่อ ไปรีบลงกันไป ว้าว จ๋ำโอ้ยสนุกสนุก โอ้มีลูกบอลออกมาด้วย มาลูกของลูกต้องเล่นสไลเดอร์เล็กนะ ชอบ ส่วนเด็กก็เล่นส่วนเด็กป่ะ นี่ลูกเดี๋ยวมาลงสไลเดอร์ใหญ่กัน ได้ค่ะพ่อ มาเร็วตามพ่อมาเร็ว คนไหนลูกเรา ทุกคนเราตด <laughs> ขอโทษด้วยนะแต่คนก็ไม่ได้กลิ่นนะ แม่ลูกไม่ตามมาแล้ว แม่หนูไม่รู้เป็นไรค่ะ คงไม่อยากตามมาแล้วมั้ง ลงลงลงสไลเดอร์จุ๊บเจี๊ย นี่ชอบสไลเดอร์นี้มากๆเลยค่ะพ่อ นี่อันนี้อ่ะมันไม่ใช่สไลเดอร์ลูกมันคืออุโมงค์ลอดอะไรไม่รู้เออ ลูกนี่บอกบอลหน้าเล่นสนุกมากเลยอะลูก ขอเล่นด้วยครับพ่อ ได้ นี่ลูกสนุกไหมล่ะ ว้าวสนุกมากๆเลยครับพ่อ สนุกสุดๆเลย <laughs> คุณกลับบ้านกันดีกว่า พ่อคะหนูไม่อยากกลับบ้านอะ อะไรนะลูก หนูไม่อยากกลับบ้านอะ โอเคลูก ถ้าไม่อยากกลับบ้านจะทำอะไรอะ อ่างั้นเดี๋ยวเราเข้าบ้านหลังสีชมพูนี้ก็แล้วกันนะลูกเนาะ บ้านอะไรเหรอคะพ่อ อันนี้เป็นบ้านเช่า บ้านค่ะ อ๋อ อันนี้พ่อซื้อบ้านหลังใหม่ สวยไหมลูก อุ้ยสวยมากๆเลยค่ะพ่อ แต่ว่ามันมีสองชั้นใช่ไหมคะ แต่ว่ามีที่นอนเดียวนะลูก โอ้ งั้นเดี๋ยวพ่อให้ช่างมาเติมที่นอนเพิ่มแล้วกันนะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยทำไมพ่อกับแม่ยังไม่กลับเนี่ย อืมพ่อกับแม่นะพ่อกับแม่ไม่ยอมกลับมาสักทีสงสัยจะลืมสวนน้ำจะลืมผมไปแล้วมั้ง <coughs> อืมโทรไปหาพ่อกับแม่ก็ได้ โทรไปหาพ่อกับแม่ดีกว่า เอ๊ะคนนี้โทรมาสวัสดีใครอ่ะ ผมเองครับพ่อ พ่ออยู่ไหนอ่ะ อ๋อ พ่อมาพักอยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงแรมอ่ะ โอ้พ่อทำไมไม่พาผมไปด้วยอ่ะ โอ้ยพ่อขอโทษ โอ้ยเองไม่ต้องมาหรอกนะ เองไม่ต้องมาหรอก ที่นี่เขามีรถจักรยานตั้งสองคันเนี่ย ดีมากเลยอ่ะ มีรถจักรยานตั้งสองคันเนี่ย เว้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ความแป๊บแป๊บนึง ครับพ่อ แป๊บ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  ลงกันนะ ไม่ลงมาแล้วลูก พ่อครับรีบมานะครับ โอเคโอเค คุณลูกบอกให้รีบมาเดี๋ยวต้องกลับก่อนนะคุณ ก็ได้ค่ะ พ่อคะสงสัยพี่อิจฉาหนูแน่นอนเลย ก็เลยบอกว่าให้รีบกลับรีบกลับ ไม่เป็นไรลูก พี่ไปเที่ยวที่อื่นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาพี่มานะ เดี๋ยวพ่อจะแอบไปบอกว่าทำค่ะ เดี๋ยวพ่อจะทำแบบว่าให้ เออเหมือนแบบลูกไปโรงเรียนอะพ่อจริงๆแล้วลูกอะแอบอยู่ในรถท้ายรถเนาะ ค่ะพ่อความคิดดีมากเลย อ่าอ่าพ่อมาแล้ว เฮ้ยโทรตามตลอดทางเลย บอกกำลังจะมากำลังจะมา ทำไมนานจังพ่อ อ๋อพอดีมันอยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะ มันอยู่ใกล้ๆนานนะแต่ว่านานนะพ่อ โหนานบ้าเบอร์อะไร บ้าบออะไรของแกวะ ผมไม่ได้บ้าบออะไรของแกนะครับพ่อ อ้าวจิ๊บจิ๊บนะต้อง ต้องพูดมากหรอก ได้ครับ พูดมากจะเสียปากเสียไปมั้ง พ่อครับนี่มันจะมากเกินไปนะครับมากเกินไปเลยไม่พาไปหรอกพรุ่งนี้ อ่าไม่พาไปแล้วดื้อด้านมากเลยอะ โอ้ยไว้ไว้ทุกคนเป็นแบบนี้ได้ไงอะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวนะลูก ไหนพี่ล่ะคะพ่อ พ่อครับผมไปเที่ยวด้วยครับแกไม่ต้องมา อืมอีกแล้วอ่ะพ่ออีกแล้วอีกแล้วอะไร อย่ามาว่าอะไรแบบนี้ใส่ฉันกันนะ ว่าไงก็ว่าอย่างนั้น แค่ว่าไงฉันว่า ไปลูก มาเร็ว ขึ้นรถกับพ่อ วันนี้พ่อจะไปเที่ยวไหนเหรอคะ เฮ้ยพ่อคิดหนูเนี่ย แล้วลูกอยากจะกินอะไรล่ะวันนี้หนูอยากกินพิซซ่า <coughs> อยากกินพิซซ่าค่ะ ได้เลยเดี๋ยวพ่อจัดให้นะจ๊ะ โอเคค่ะ ไปลูกร้านนี้แหละ กินได้อะ ลูกเราจะหลอกพี่กันนะเพราะเราไม่ได้ซื้อของมาให้ โอเคค่ะพ่อ จริงค่ะ อ่าลูกเรากลับกันดีกว่าเนาะ อ้าวคนทำไมลูกไม่อ๋อนู่นไง ลูกเดี๋ยวพ่อไปซื้อของให้พี่เขาแล้วกันนะ ลูกเดี๋ยวพ่อไปซื้อของให้พี่เขาแล้วกันนะ ได้ค่ะ แป๊บนึงนะลูกนะ ค่ะพ่อไปลูกเรากลับบ้านกันนี่มีของทั้งของลูกทั้งของแม่ทั้งของพ่อ ก็ทั้งของน้องทั้งของพี่เรานะ ก็ทั้งของพี่เรานะ ค่ะพ่อ พ่อและลูกอยากของทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะพาลูกไปเล่น สวนน้ำกับน้องนะ จริงเหรอคะ จริงเหรอคะพ่อ ไป ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อก็จะพาไปเล่นต่อนะ ไปเล่นสวนน้ำอีกนะลูก พ่อลำเอียงพ่อไม่เคยรักผมเลย ที่พ่อไม่พาลูกไปพ่อโกหกนะจ๊ะนี่นี่ไอไอ ที่พ่อถือมาเนี่ยก็ขนมของลูกนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะพาลูกไปเล่นสระว่ายน้ำนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับพ่อ นี้พ่อจะไม่ทิ้งลูกต่อไปแล้วนะ พ่อขอโทษนะจ๊ะไม่เป็นไรครับพ่อ ถ้าพรุ่งนี้ผมได้ไปเล่นสวนน้ำจริงๆผมก็ดีใจแล้วครับพ่อผมก็จะหายโกรธพ่อแล้วด้วยพ่อขอโทษนะลูก ครับพ่อไม่เป็นไรครับพ่อผมเข้าใจ ถ้าพรุ่งนี้ผมได้ไปเล่นสวนถ้าพรุ่งนี้ผมได้ไปเล่นสวนน้ำจริงๆผมก็ดีใจนะครับผมก็หายโกรธพ่อด้วยโอเคครับ โอเคครับ ก็จบจบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง พ่อกับแม่ลำเอียงรักน้องมากกว่าพี่นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์